วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันที่
แต่ก่อนแต่ไร ไปแอวตั้งใด
สวนหล่ายห้วยแป้นะครับ
กันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนม่วนใจ
สวนหล่ายห้วยแป้ตั้งมาได้ปีกว่าๆนะครับบรรยากาศภายในสวนเย็นสบายครับ
พอพบ ฮู้จักสาวชาวกรุงบ่เต้าใด
ร่มรื่นมีสระน้ำลมพัดผ่านนะครับ
อายก็ไปเอาอกเอาใจ แต่เขา
บรรยากาศเย็นสบาย
แค่เพียงบ่เหมือนเชื่อกำเปิ้นแล้วกา
มีสะพานไม้ไผ่นะครับ
ฮู้จักเพียงหน้าตา
ให้มาถ่ายรูปได้
ฮู้ใจเปิ้นหรือเปล่า
วิวทิวทัศน์ติดภูเขานะครับ
ตึงวันเปิ้นมีพอใจมาคอยเฝ้า
เห็นภูเขา เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ
เป็นจะอีเล่าคงบ่ดีไปไว้ใจ
มาแอ่วก็ผ่อนคลาย ศาลาสุขใจ
เกยกินปากกาจอบ่เกยกินพิซซ่า
ก็มีนะครับเพื่อได้นั่งพักผ่อนชมทิวทัศน์บรรยากาศต่าง
หากว่าลงต้องจะยาจะได
ๆ ดนตรีก็มีให้ฟังเด้อ
้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เหมือนหากเปิ้นลาไกลอายจะอู้จะได้บ่ออก
ที่สวนหล่ายห้วยเปิ้นขาย
ก็บ่ได้ห่วงทวงไอ้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอ
สัตว์นะครับ มีบก มีน้ำมีกบมีป๋า มีกุ้งนะครับ หอยก็มีนะครับ
ก
สตรอเบอรี่เปิ้นก็ขาย
เปิ้นกึดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นจะอีเล่าอายจะไว้ใจได้กา
อันนี้เป็นคอนโดมดส้ม เปิ้นเลี้ยงไว้ขายนะครับ มีของใส่ไก่นะครับ ทำให้แต่ละพื้นที่นะชุ่มชื่น
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
พอตั้งได้ก็มีแต่สีเขียวนะครับ
หน้า สวยๆจะไว้ใจ ได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจ
โอ้น่าหมูน้อย โอ้หมูใหญ่ละ
ได้กา
บ่น้อยเด้อ
ตา หวานๆจะไว้ใจ
พอตั้งได้ก็มีแต่หมู
ได้กา
มีตังผักกับ
ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา
มีทั้งผักสวนครัวนะครับมีทั้ง
นุ่ง สั้นๆจะไว้ใจได้กา
ถั่วฝักยาว มีสับปะรด
อยู่เมืองไกลจะไว้ใจ
มีตะไคร้มีกล้วยนะครับ
ได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
สบายหูสบายตา มาก็ผ่อนคลายแล้วครับ
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวตั้งใดกันเฮาก็ไปต้วยกัน
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาแอ่วได้เด้อ
ตึงวันแสนม่วนใจ
มาแวะถ่ายรูปกันได้ครับ
พอพบผู้จากสาวชาว